บางปัญหาเนี่ยมันจะมี concept ของสิ่งที่เรียกว่า certificate หรือประกาศนียบัตรนะฮะก็คือถ้าเรา input ปัญหานั้นมาเนี่ยบางทีเราบอกไม่ได้ว่าปัญหานั้นเป็น yes หรือ no นะฮะแต่ว่าถ้าเรามีหลักฐานบางอย่างที่เป็นที่เราจะเรียกว่า certificate ต่อไปเนี่ยนะฮะเราสามารถยืนยันได้ว่า instance ที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็น yes instance แล้วก็ยืนยันได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือยืนยันได้ใน polynomial time นะฮะ นะกลุ่มของปัญหานั้นเนี่ยก็คือปัญหาที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้หมดเลยนะฮะ ถ้าเราดูอย่างเช่น vertex cover vertex cover ถามว่ามี vertex cover ที่มีขนาด k หรือเปล่า เราก็ vertex cover ให้ดูนะถ้าเรามี vertex cover ให้ดูเราสามารถตรวจคำตอบได้ในเวลา polynomial time นะว่ามัน cover หรือเปล่า independent set ก็เหมือนกันฮะ ก็คือเราก็ให้ set i นะฮะ ที่เป็น independent set นะฮะ ขนาด k ก็ตอบได้เหมือนกัน มีอะไรอีก z 3 z เราก็ให้ assignment เราก็ตรวจได้เลยว่ามันใช่ไม่ใช่นะฮะ อะไรนะ set cover ก็ให้รายการให้ A นะ เป็น subset ของ 1 ถึง ก็บอกว่าเลือก subset ไหนนะแล้วก็ union กันแล้วก็เช็คก็ตรวจได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ถ้าตอบ yes นะ สิ่งสำคัญตรงนี้ฮะถ้าตอบ yes เรามีหลักฐานยืนยันได้ว่ามัน yes จริงๆนะถ้าตอบ no ไม่รู้แล้วตอบ no นี่ ถ้าตอบไม่มีเนี่ยมันจะคนละเรื่องเลยนะเราสนใจแค่ตอบ yes นะฮะ สนใจ แค่ yes instance นะฮะ ก็คือถ้าคือเรานึกถึงว่าปัญหากลุ่มนี้มันต้องการให้หาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ การยืนยันว่ามันตอบ yes ก็คือเอาของที่มันต้องการหาออกมา ถ้าคุณเอาของที่มันต้องการหาออกมาได้แล้ว เราตรวจได้ว่าของที่ต้องการหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องการหาจริงๆเนี่ย เราก็จะตรวจคำตอบได้นะฮะปัญหาที่มีลักษณะแบบนี้เราจะเรียกรวมๆว่าเป็นปัญหาที่สามารถตรวจคำตอบ ยืนยันคำตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะผมจะเขียนในหน้าถัดไปนะฮะ ก็คือ efficiently ปัญหาที่มีลักษณะดังกล่าวนะฮะ จะเรียกว่า เป็นปัญหาที่ เป็น ที่ efficiently certifiable Problem ก็คือยืนยันได้ในแบบอะไรนะ แบบมีประสิทธิภาพนะฮะ เดี๋ยวผมจะนิยามแบบเป็นทางการอีกทีหนึ่งจะนิยามตอนนี้เลยนะฮะ ก็คือ เราจะกล่าวว่า definition นะฮะ ไอการยืนยันตรงนี้มันจะต้องใช้ Algorithms ในการตรวจนะ ก็คือเราจะบอกว่าปัญหา A นะฮะเป็น efficiently certifiable นะฮะ problem นะฮะ ถ้า สำหรับ yes instant ใดๆนะฮะ x ใดๆของ A นะจะมี ต้องมีตัวตรวจต้องมีตัวตรวจคำตอบก่อนนะฮะ ตัวตรวจคำตอบเนี่ยจะต้องเก่งนิดนึงนะฮะก็คือจะต้องไม่โดนหลอกได้เอาง่ายๆนะฮะคือถ้าคุณจะบอกเป็นปัญหาที่ยืนยันคำตอบได้ตัวยืนยันมันต้องไม่โง่จนเกินไปจนโดนหลอกนะฮะก็คือถ้ามี Algorithms นะฮะ ที่ทำงาน ใน polynomial time นะฮะ ของ input นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่า input มีอะไรนะฮะ ถ้า1นะฮะสำหรับ yes instant x ใดๆนะฮะของ A จะมี certificate นะฮะ certificate นี้ให้นึกถึงว่าเป็น string เป็นอะไรก็ได้นะฮะเป็น อยากหา set ก็ได้ set อยากหา assignment ก็ได้ assignment สุดท้ายก็เป็น string หมดนะฮะ จะมี certificate y นะฮะที่มีขนาด เป็น polynomial ใน ขนาดของ x นะฮะ ก็คือตัวหลักฐานเนี่ยมันต้อง หลักฐานต้องไม่ ใหญ่เกินไปเนาะ ถ้าเกิดคุณใช้หลักฐานที่มีขนาดใหญ่มาก ก็ไม่นับว่าตรวจคำตอบได้อยู่ดี ถ้า x มีขนาด n หลักฐานก็ควรจะมีขนาด n กำลัง 5 n กำลัง 2 อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเกิด x มีขนาด n หลักฐานมีขนาด 2กำลัง n อะไรอย่างเงี้ยอันอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราต้องการจะตรวจคำตอบให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ ก็สำหรับ yes instant x ใดๆนะฮะของ y จะมี certificate y ที่มีขนาด polynomial ในขนาด x ที่ อัลกอริทึม a นะฮะ อัลกอริทึม v นะฮะที่ v รับ x แล้วก็ y นะครับตอบ1นะฮะก็คือตัว verify เนี่ยเชื่อนะครับตัวตรวจคำตอบ เชื่อ y นะฮะ ก็คือ y เป็นหลักฐานที่ทำให้ตัวตรวจคำตอบเนี่ยมันเชื่อนะฮะ ในมุมกลับกันครับ ถ้าเป็น no instance นะฮะ ทุกๆ no instance x ใดๆนะฮะ แล้วก็และ string ใดๆนะฮะ y ใดๆนะ certificate ปลอมใดๆนะฮะ ถ้ามันเป็น no instance นะฮะ vx y เนี่ยจะต้องตอบ0นั่นก็คือหลอก v ไม่ได้นะถ้าเป็น2อย่างนี้นะฮะ เราจะบอกว่าปัญหา A เนี่ยนะฮะ เป็น efficiently certifiable problem ซึ่งเดี๋ยวจะเรียกต่อไปว่า class ก็คือ set ของ class เวลาจะเรียก class ก็จริงๆคือ set นะฮะคำว่า class กับ set ก็คือเรื่องเดียวกันเนาะ แต่ class มันจะดูแบบเป็นอีกคำหนึ่งถ้าเราใช้ set อย่างเดียวมันจะงง เราก็เรียกว่า class แทน class ของ problem นะฮะ ของที่ efficiently certifiable นะฮะ เราจะเรียกว่าเป็น class NP ซึ่งเดี๋ยวผมจะนิยามต่อไปเนาะ ก็คือนิยามมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะเขียนชัดๆอีกทีหนึ่งโอเคไหมฮะ หลักๆก็คือว่าถ้าเราสามารถตรวจคำตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะเรียกว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหา NP เวลาคุณได้ยินคนบอกปัญหานี้เป็นปัญหา NP แล้วเขาใช้ในความหมายว่าปัญหานั้นมันยาก อันนี้คือเขาใช้ผิดความหมายนะฮะ คนใช้ผิดความหมายกันเยอะเยอะมากถึงมากที่สุดในสุริยะจักรวาลนะฮะ เพราะนั้นก็คุณเรียนวิชานี้แล้วถึงแม้จะเรียนเรื่องนี้แค่ครั้งเดียวก็อย่าไปใช้ผิดนะฮะ ปัญหาเป็น NP ไม่ได้แปลว่าปัญหายากนะครับ มันตรวจคำตอบได้เฉยๆ แปลว่าปัญหาตรวจคำตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหามันไม่ยากเกินไปเนาะ มันตรวจคำตอบได้อย่างน้อย คุณหาคำตอบไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ เราไม่สนใจ เราสนใจว่าตรวจคำตอบได้นะเราก็จะนิยามตรงนี้เนาะ definition ผมก็จะเขียนที่ผมเขียนข้างบนนะผมพลาดนะครับ ให้ NP นะครับเป็นเซตของปัญหาที่ efficiently นะครับ certifiable นะฮะก็คือตามนิยามข้างบนนะฮะนี่ก็จะเป็นเซตของปัญหาอันแรกที่เราจะสนใจนะฮะโทษ โอเค ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือ NP นะฮะ NP P นะครับ ให้ P เป็นเซตของปัญหานะฮะ วันนี้เราสนใจในปัญหา decision problem นะฮะ ที่ efficiently solvable นะฮะ ก็คือแก้หาคำตอบได้ใน polynomial time ส่วน NP เป็นตรวจคำตอบได้ใน polynomial time เนาะ มันก็จะเป็น2คลาสที่เราสนใจวันนี้นะฮะนะเพราะนั้นถ้าพูดแบบ informal นะฮะ อันนี้ก็คือตรวจ แต่คำว่าตรวจคำตอบหมายความว่าไงก็คือตามนิยามข้างบนนะฮะก็คือถ้านะถ้าตอบ yes มีหลักฐานให้คุณเชื่อ ถ้าตอบ no หลอกคุณไม่ได้นะแค่นี้เนาะคือถ้าตรวจอันนี้คือตรวจคำตอบนะฮะต้องมีหลักฐานด้วย certificate นะฮะ certificate นะฮะได้ใน poly time อันนี้ solve ได้ poly time นะ definition ของ P และ NP เป็นอันนี้นะฮะ ทีนี้เราก็เลยได้อันนี้ครับ เราก็ได้ประโยคแรกนี้เลยครับ ก็คือ P เป็น subset ของ NP อันนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณหาคำตอบได้ใน polynomial time คุณก็ตรวจคำตอบได้ใน polynomial time อยู่แล้ว ก็คือตอนตรวจคำตอบก็ไม่ต้องใช้ certificate อะไรนะฮะ ก็คือก็ตรวจเองเลยตัว V เนี่ยก็รันเองเลยตอบ yes ตอบ no นะฮะ ประมาณนี้นะฮะจากตามนิยาม โอเคนะทีนี้มันมาถึงเรื่องที่เราสนใจเราแล้วนะครับ คือเราจะนิยามของอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ผมขอกลับมาตรงนี้นิดนึง มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกไป มันมี property ของ polynomial time reduction ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องใช้นะ ก็คือมีอันนี้นะ transitive ก็คือถ้าผมขอ remark ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ถ้า A ลดรูปไปหา B ได้ แล้วก็ B ลดรูปไปหา C ได้แล้ว A ก็จะลดรูปไปหา C ได้ด้วยนะอันนี้สำคัญมากนะฮะ ผมลืม mention สามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากนักนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาแล้วนะฮะคนก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้วอาจารย์ยังจะระบายสีอีกนะฮะ ผมก็ขอโทษด้วยครับ กลัวคุณมองไม่เห็นกันนะครับ โอเค โอเคอ่ะยิ่งระบายยิ่งเละอ่ะแค่นี้ก่อน โอเคทีนี้ความน่าสนใจของเราคืออะไรนะฮะ เรารู้อะไรบ้างเนาะ จากตรงนี้จากนิยามตรงนี้เรารู้ว่าพวกอะไรนะ Z โอเคผมจะพูด P N P โอเค5 นาทีเนาะ สิ่งที่ปัญหาใหญ่ที่สุดของ computer science ที่เป็น theory ตอนนี้นะฮะ ซึ่งคนก็อาจจะไม่ค่อยทำแล้วนะฮะ ก็คือ P เท่ากับ NP หรือเปล่า อันนี้คือ ไม่แน่ไม่มีใครรู้นะครับยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครตอบได้นะครับโอเค ทีนี้ ปัญหา NP เนี่ย NP เนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะอย่างนี้เราว่ากันมานะฮะ Z T Z vertex cover cover นะครับ set cover independent set อื่นๆอีกมากมายก่ายกอง tree coloring อะไรเป็นร้อยปัญหานะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเป็นปัญหา NP ทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่าปัญหาที่ผม list มานอกจากนี้ปัญหาที่เป็น NP อื่นๆอีกก็มีครับเช่น add sub even พวกนี้ก็เป็น NP นะฮะ shortest path นะฮะถามว่ามี shortest path ความยาว k หรือเปล่าก็เป็น NP นะฮะ นะ MST อะไรพวกนี้ก็เป็น NP หมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นปัญหา NP เนี่ยเยอะเยอะมากเลยนะฮะ แต่ปัญหากลุ่มที่ผม วงข้างบนนี้นะฮะมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้มันเป็น ปัญหาพิเศษ ใน NP คืออะไรนะครับคืออะไร เอาละครับอันนี้เราจะขมวดปม นะฮะเรื่องของ part 2กับ part 1ละนะฮะ เราจะ part 1มาบวกกับ part 2แล้วนะฮะ ด้วยนิยามอันนี้ครับ เราจะเรียกว่าปัญหา เป็น NP hard นะฮะ definition นี้นะฮะ ก่อนจะเป็น definition ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพก่อนแล้วกันทำไมปัญหาข้างบนมันมีความมหัศจรรย์นะฮะก็คือตรงนี้ครับ มี ในปีน่าจะเป็น1972หรืออะไรเงี้ยนะครับ72 73 71นะครับมี2คนครับชื่อคุกกับเลวินนะฮะสตีเฟนคุกกับเลนิดเลวินนะครับ theorem นะฮะคุกเลวิน เขาพิสูจน์อันนี้ครับ เขาพิสูจน์ว่า ทุกๆปัญหานะครับ ใน NP นะฮะ ลดรูปไปหา Polynomial time reducible to ไปหา z ครับ นะนั่นก็คือจะเขียนให้ชัดเจนก็คือนั่นคือ for all a นะครับที่อยู่ใน NP นะครับ a เนี่ยนะครับลดรูปไปหา z ได้ นะ แปลว่าอะไรครับ อันนี้เนี่ย อาจจะดูงงนิดนึงนะฮะ ผมจะวาดรูปให้ดูแล้วกันนะฮะ เราจะกลับไปรูปเดิมนะฮะเราจะกลับไปรูปเดิมนะฮะ เรามีรูปของจักรวาลของปัญหาเนาะ เรามีจักรวาลของปัญหาก็คือปัญหาที่ solvable อันนี้ solvable นะฮะ แล้วก็มีจักรวาลของปัญหาที่ดีนะก็คือ P อยู่ในนี้ แล้วเรามีอีกกลุ่มหนึ่งฮะก็คือ NP ซึ่งเรารู้ว่า P อยู่ในนั้นนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่ามันสีเขียวกับสีน้ำเงินมันทับกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็คือ solvable problem นะฮะ เนาะ อันนี้คือสีเขียวคือ NP สีน้ำเงินคือ P โอเค ทีนี้ แล้ว Z อยู่ตรงไหน นะ Z อยู่ตรงไหน Z ก็เป็นปัญหาเพราะนั้นเป็นสมาชิกในเซตเนาะ ผมว่า Z อยู่ตรงนี้ สิ่งที่ คุกกับเลวินพิสูจน์นะครับก็คือเขาพิสูจน์ว่าอย่างนี้ครับ เขาพิสูจน์ว่าทุกๆปัญหาที่เหลือในนี้ นะฮะทุกๆปัญหาในนี้นะฮะ ขอใช้เป็นสีส้มแล้วกันฮะทุกๆปัญหาในนี้นะฮะ ลดรูปไปหา Z ได้หมดเลย นะมี polynomial time reduction ไปหา Z รวมทั้งปัญหาใน P ด้วยนะฮะทุกๆปัญหาเนี่ยนะฮะ ก็คือZ เนี่ย เป็นปัญหาที่การที่มันลดรูปไปหาไปได้เนี่ย การลดรูปไปหาได้เนี่ยก็คือถ้าเราจำได้นะฮะถ้าเรามีปัญหา A ถ้า A ลดรูปไปหาปัญหา B เนี่ยเราก็จะบอกว่าB เนี่ยนะครับ ยาก มากกว่า หรือเท่ากับ A นะก็คือ A ไม่ยากไปกว่า B ใช่ไหม แปลว่า B เนี่ย คือใช้ B แก้ A ได้เอาง่ายๆอย่างนี้กันใช้ ถ้ามีการแก้ B อย่างมีประสิทธิภาพก็จะแก้ A ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะคือใช้ หรือถ้าแก้ B ได้ อย่าง มีประสิทธิภาพนะฮะ จะแก้ A ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยโอเค ทีนี้การที่ทุกๆปัญหาใน NP นะฮะรวมทั้ง P ด้วยลดรูปไปหา Z ได้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า เอ้ยถ้าคุณอยากแก้ปัญหาพวกนี้ นะ คุณอยากแก้ปัญหาพวกนี้เหรอ ก็ อยากแก้ปัญหาพวกนี้ให้มีประสิทธิภาพใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากก็ไปแก้ Z เลยไป เพราะมันยากสุดแล้วนะฮะแก้ Z เลยแล้วกันนะ ทีนี้สิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่เราได้จากการที่เราทำ reduction ก็คือเราพบว่ามันมีปัญหาอื่นอีก นะที่อยู่ใน NP พวก อะไรนะ vertex cover อะไรต่างๆด้วยเวเลวินคุกเลวินเนี่ยมันก็ reduce ไปหา Z เนาะ นะ reduce ไปหา Z แต่ว่า Z มัน reduce มาหา independent set นะ independent set นะแล้วพวกนี้ก็ reduce ไปกันไปกันมาเนาะแปลว่า Z ลดรูปไปหา independent set ได้ แปลว่านะฮะแปลว่าเดี๋ยวเราจะได้ก้อนนี้ขึ้นมาใหม่ครับ ก็คือเราจะมีเซตของ vertex ของปัญหากลุ่มนี้นะฮะซึ่งผมจะทำสีเขียวแล้วกันนะฮะจะได้ขัดแย้งกันที ปัญหากลุ่มนี้ นะกลุ่มนี้นะฮะที่ ปัญหากลุ่มนี้นะฮะที่เป็นไงฮะ อยู่ใน NP ด้วยแล้วก็ ทุกๆปัญหาใน NP reduce ไปหามันได้แปลว่ามันเป็นปัญหาที่ยากที่สุดแล้วใน NP นะปัญหากลุ่มนี้เราจะเรียกว่าเป็นปัญหา NP complete นะฮะ ก็คือเราจะนิยามนี้นะฮะ ขอสรุปเนาะ เราจะได้อย่างนี้นะฮะเนื่องจาก Cook-Levin theorem เนี่ยเราจะได้ว่านะฮะ Z เนี่ยนะฮะ Z เนี่ยยากสุด ใน NP เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากแก้ปัญหาใน NP แบบ polynomial time คุณก็ไปแก้ Z ซะ นะฮะคือเหมือนว่าแบบถ้าคุณแก้ Z ได้คุณก็แก้ทุกปัญหาใน NP ใน polynomial time ได้นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครแก้ได้เนาะอันนี้มันก็เลยเป็นข้อแก้ตัวนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณแก้ Z ได้คุณก็แก้ได้ทุกปัญหาเลย แบบ polynomial time เลย นะฮะประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ก็คือมันไม่ใช่มีแค่ Z ครับมันมีปัญหาเพลอเกวียนเนี่ยเป็นร้อยปัญหานะครับที่ลดรูปกันไปกันมากับ Z ได้นะครับปัญหากลุ่มนี้เราเรียกว่า NP complete นะฮะ ผมจะนิยามอีกนิดนึงนะฮะขออภัย ไม่เกิน 3-4 นาทีนะฮะเรานิยามอย่างนี้นะฮะเราจะเรียก เนี่ยคือเราจะเรียก ปัญหา A นะฮะ ว่าเป็น NP hard นะฮะ ก็คือยาก ยากระดับ NP คือยากที่สุดใน NP เวลาเรียกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด hard ก็คือยากยากที่สุดแล้วของ NP นะฮะ ถ้า ตามนิยามเลยนะฮะ ถ้า for all b นะฮะที่อยู่ใน NP b ลดรูปไปหา a ได้ โอเคไหมฮะ เพราะนั้นก็ตามนิยามเลยเนาะก็คือถ้า b ลดรูปไปหา a ได้แปลว่า b ไม่ยากไปกว่า a ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้า a มันเป็น NP hard ก็คือทุกๆปัญหาใน NP ลดรูปไปหามันได้ก็คือ a ยากสุดละ a ยากสุด ยากกว่าทุกๆปัญหาเลยนะฮะ ยากกว่า ยากกว่า หรือเท่ากับ ทุกๆปัญหา โอเค ทีนี้เราก็จะมี definition อีกอัน NP complete นะฮะ จะเรียก ปัญหา A นะฮะว่าเป็น NP complete ถ้ามี 2 คุณสมบัตินะฮะ ข้อแรกก็คือมันเป็นปัญหา complete แปลว่า มันเป็นปัญหาใน NP ด้วย แล้วก็ยากระดับ NP ด้วยนั่นก็คือ A ต้องเป็น A อยู่ใน NP และ A เป็น NP hard นะฮะ เพราะฉะนั้น ข้อสรุปตรงนี้ก็คือ นะนิยาม NP complete นะ NP hard โอเค โอเค ตรงนี้ก็คือเราจะได้ว่านะฮะ สรุปนะฮะ remark คุณจะเป็น NP complete ก็คือคุณต้องอยู่ใน NP แล้วคุณก็ยากที่สุดใน NP เพราะนั้นเป็นปัญหาที่อยู่ใน NP แล้วยากที่สุดในปัญหาชุดนั้นแล้วนะฮะ เราก็ได้ว่า SAT 3 SAT vertex cover independent set และอื่นๆอื่นๆนะฮะ เป็น NP complete problem โอเค ทีนี้ อันนี้ถูกแล้วนะฮะ ถ้าคุณบอกว่าปัญหา ใดปัญหาหนึ่งเป็นปัญหา NP complete ปัญหานั้นอะยากยากจริงนะครับเพราะว่ามันยากยากกว่าทุกๆปัญหาเลย แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะแก้ปัญหานั้นได้ใน polynomial time ได้ยังไงนะฮะ